New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart รถยนต์ 3 แถว 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Hybrid ใหม่ ช่วยเครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านใดที่เลือกซื้อเสื้อหนาว hoodie ของ Hara Jeans มีส่วนลดให้ถึง 30% สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับ Grainey Granola Limited Edition กับ 2 รสชาติสุดกลมกล่อม White Christmas Flavor หรือรส Maple Apple และรส Chocolate Mint Gingerbread Cookie ในราคาเพียง 20 บาท สะสมครบ 300 บาทลุ้นของพรีเมียมมากมาย ด่วนของมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe การกดไลค์และการรับชมคลิปจนจบนะครับ เป็นกำลังใจอย่างมากให้กับผมและก็ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แฟนช่องแฟนเพจครับ วันนี้คือวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ ตรงกับวัน Christmas Eve ครับ หรือว่าวันก่อนวันคริสต์มาสครับ เหมือนกับนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำงานทิ้งท้ายวันหยุด 2 วันกับเขาเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าข่าวเยอะมากๆครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา คือตุนข่าวกันตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าอีก 2 วันเนี่ยผมเชื่อว่าข่าวค่อนข้างจะเงียบมากๆแล้วครับ แล้วก็น่าจะมาดันข่าวกันใหม่ครับ ข่าวก็จะเข้มข้นกันใหม่ในวัน Boxing Day วันที่ 26 ธันวาคม เพราะว่าวันคริสต์มาสวันที่ 15 เนี่ย ผู้สื่อข่าวน่าจะพักกันนะครับ เนื่องในวันหยุดนะครับ ครับมาเริ่มที่เรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดกันก่อนนะครับ ที่ล่าสุดฟาบริโซ โรมาโน่ครับบอกว่าฟอร์มดีแบบนี้เนี่ยเอริกเทนฮากไม่ปล่อยไปไหนแน่ๆแหละครับ เขาต้องการมาคัสในการสร้างทีมระยะยาวนะครับ คือแม้ว่าสโมสรจะเพิ่งใช้ออปชันทำให้สัญญาของมาคัสเนี่ยไปหมดลงในปี 2024 นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเทนฮากต้องการให้ราชีอยู่ต่อยาวๆไปเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราชีก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับยูไนเต็ดอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีข้อสรุปอย่างไร แต่ว่าเทนฮากผลักดันให้การต่อสัญญาแรชฟอร์ดเนี่ยมันอยู่ในเคสของระยะยาวจริงๆครับ ต้องมารอตามบทสรุปกันนะครับ ส่วนเจดอนซานโชกับโอกาสการลงเล่นในเกมเจอกับ Nottingham Forest วันอังคารนี้เนี่ยยังมีน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเทนฮากเนี่ยบอกว่าเจดอนกำลังทำงานหนักกับทีมโค้ชอยู่นะครับ ในการแยกซ้อมเดี่ยวเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจครับ แต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยเกมที่พร้อมจริงๆเนี่ยนะครับจะไม่ใช่เกมต่อไปกับ Forest แน่ๆส่วนจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของปีกับ Wolves หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ส่วน 2 นักเตะที่จะกลับมาเกมเจอวูฟแน่ๆเนี่ยนะครับก็คือ 2 คู่หูกองหลังแชมป์โลกครับทั้งราฟาเอล วารานแชมป์โลกปี 2018 แล้วก็ลิซันโดร มาร์ติเนสแชมป์โลกทีมล่าสุดที่เทนฮากยืนยันแล้วนะครับว่ากลับมาไม่น่าทันเกมเจอฟอเรสต์ครับแต่ถ้าใครอยากจะเห็นลิชา comeback ลงสนามเนี่ยช่วงสิ้นปีเกมเจอวูฟน่าจะเจอกันนะครับแฟนช่องแฟนเพจครับวันนี้ผมคงต้องรายงานข่าวซื้อขายกันเยอะซะหน่อยนะครับเพราะว่าข่าวมาเยอะมากจริงๆครับ ตามที่เราได้ไลฟ์กันไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตอนที่เอริกเทนฮากได้รับคำถามจากผู้สื่อข่าวที่ถามว่าช่วยประเมินฟอร์มของโคดี้กักโปให้หน่อย เทนฮากเนี่ยยิ้มกว้างเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายิ้มเพราะอะไรนะฮะ รู้แต่ว่าเทนฮากไม่ค่อยยิ้มแฉ่งใน press conference แบบนี้นะครับ ซึ่งโรมาโน่ก็ยืนยันล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับว่ามีการเจรจากับทีมงานของกักโปจริงๆนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยสถานการณ์ของดีลกักโปจะเป็นอย่างไร แต่มีการพูดคุยกันระหว่าง 2 สโมสรแน่นอนนะครับจากรายงานของโรมาโน่นะครับ ซึ่งค่าตัวตั้งต้นที่คุยกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 43 ล้านปอนด์ครับ ไปต่อกันที่ดีลต่อไปซึ่งผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานเข้ามานะครับ นั่นก็คือดีลของเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางดีกรีแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ที่ล่าสุดครับบรูโน่ อันดราเดครับผู้สื่อข่าวระดับ tier 2 สายละตินอเมริกา ก็รายงานเข้ามานะครับว่ายูไนเต็ดพร้อมแซงลิเวอร์พูลครับในการยื่นข้อเสนอ 120 ล้านยูโร หรือว่า 106 ล้านปอนด์นะครับในการดึงตัวเอนโซเข้ามาเสริมทีมนะครับ ซึ่งสถานการณ์ดีลของเอนโซค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้เนี่ยมีกระแสข่าวมาจากฟากลิเวอร์พูลนะครับว่าทีมหงแดงสามารถตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับเอนโซได้แล้วนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผู้สื่อข่าวระดับสูงสายลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยืนยันข่าวนี้เข้ามานะครับ เป็นแค่กระแสข่าว gossip เท่านั้นนะครับ จนสุดท้ายครับกระแสข่าวเนี่ยก็เงียบหายไปครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าความสนใจจากลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงมีอยู่ แต่ไม่ได้มีการ confirm ในเรื่องของการตกลงค่าเหนื่อยกันได้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าสายอเมริกาใต้ระดับสูงครับรายงานเข้ามาแล้วนะครับว่ายูไนเต็ดสนใจดีลของเอนโซ เฟร์นันเดสและพร้อมจะยื่นข้อเสนอ 120 ล้านยูโรหรือว่า 106 ล้านปอนด์ครับ ก็เป็นการเปิดศึกแดงเดือดกันนอกสนามครับระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลในดีลของเอนโซ เฟร์นันเดสครับอะไรจะเข้มข้นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ส่วนอีกหนึ่งประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับนั่นก็คือประเด็นของจอเฟลิกซ์ครับทุกคนเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าก่อนหน้านี้แอตเลติโกมาดริดตั้งค่าตัวจาเฟลิกซ์ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสไว้ที่ 100 ล้านยูโรหรือว่า 88 ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นราคาที่จับต้องได้ยากมากๆนะครับโดยเฉพาะการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมครับหรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับคือมันค่อนข้างจะจำเป็นน้อยไปหน่อยแหละถ้าทีมใดทีมหนึ่งจะต้องมาทุ่มเงินเป็นร้อยล้านในช่วงตลาดเดือนมกราคม ซึ่งก็ว่าเป็นตลาดแก้ไขนะครับคือเขาจะไม่ทุ่มเงินเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ดีลที่จำเป็นจริง ๆ หรือว่าฉุกเฉินจริงๆนะครับ ทีนี้ครับราคา 100 ล้านยูโรในช่วงตลาดหน้าหนาวมันก็เลยดูจับต้องได้ยากไปหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็มีข่าวพวกเขาเนี่ยนะครับสนใจที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวชาวเฟลิกซ์ไปใช้งานก่อน ส่วนค่าตัวมหาศาลที่เหลือก็ค่อยไปว่ากันทีหลังนะครับ รายงานล่าสุดจากดันแคนคาสเซิลครับที่แม้ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวที่แฟนบอลไม่ค่อยให้ความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ จะว่าเป็นอันดับ tier 5ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นข่าวของลูกค้าฮอร์เก้เมนเดสเนี่ยทางในแคนคาสเซิลสามารถจะรายงานได้ค่อนข้างแม่นยำทีเดียวนะครับคาสเซิลถูกจัดให้เป็น tier 2ถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับลูกค้าของฮอร์เก้เมนเดสนะครับซึ่งรายงานของคาสเซิลเกี่ยวกับทางเจาเฟลิกซ์เนี่ยก็ระบุนะครับว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยขอค่ายืมตัว 8 ล้านปอนด์ครับบวกกับให้ทีมผู้ยืมเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยให้กับตัวนักเตะนะครับในการดึงตัวเฟลิกซ์ไปใช้งานจนจบฤดูกาลแต่ว่าสัญญาตรงนี้จะไม่รวมออปชั่นซื้อขาดนะครับแปลว่าถ้าคุณตกลงจ่าย 8 ล้านปอนด์เป็นค่ายืมจบฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์ค่อยมาเจรจาค่าตัวกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่มีทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ความสนใจอยู่แม้ว่าเฟลิกซ์จะไม่ได้โดดเด่นที่สุดในฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็มีค่าตัวค่อนข้างจะสูงแต่ทุกคนก็รู้ดีถึงระดับฝีเท้าของเจ้าเฟลิกซ์อยู่แล้วนะครับแฟนช่องแฟนเพจเองสนใจจะยืมเฟลิกซ์มาใช้งานก่อนไหมครับเพื่อการจบ top four แล้วก็ลุ้นถ้วยรางวัลสักรายการหนึ่งให้กับเทนฮากแต่ทีนี้ครับคำถามที่บอกว่าจะยืมเฟลิกซ์มาก่อนไม่ได้หมายความว่าทีมจะไม่เอากักโปหรือว่าจะไม่สนใจตัวรุกรายอื่นนะครับหมายถึงว่าถ้าโอกาสมันมาเนี่ย8 ล้านปอนด์กับการยืมเฟลิกซ์จนจบฤดูกาลคุณสนใจไหมยังไงลองคอมเมนต์เข้ามานะครับและดูบอลกับแนทครับขออนุญาตแฟนเพจแฟนช่องนะครับอวยพรให้กับทุกคนครับในเทศกาลความสุขวันคริสต์มาสก็ขอให้เป็นเทศกาลที่ทุกท่านเนี่ยได้ฉลองกับเพื่อนๆฉลองกับครอบครัวอย่างอบอุ่นเราก็มีความสุขกันมากๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยครับสามัคคีคือพลังซึ่งด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฮาร่ายีนส์ และเกรเน่